สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะกุ้งมาพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดๆของหางตัดหญ้าของสยามสโตร่านะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปฟังตัวราคาโปรกันนะคะ กุ้งขอกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ได้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะลูกค้าจะไม่พลาดข่าวสารและก็โปรโมชั่นเด็ดๆจากทางร้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นเด็ดๆจากทางร้านกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะค่ะ วันนี้นะคะกุ้งจะพาลูกค้ามาพบกับโปรโมชั่นเด็ดๆของหางตัดหญ้าของสยามสโตร่านะคะ ซึ่ง วันนี้นะคะกุ้งทำยอดขายได้ สองร้อย ตัวครบ สองร้อย ตัวนะคะ ทางโรงงานก็เลยให้จัดโปรโมชั่นให้กับทางลูกค้าคืนกำไรให้กับลูกค้าวันนี้นะคะ โดยที่ สำหรับวันนี้นะคะหางตัดหญ้าของตัว หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะ นี่เลย หนึ่งจุดสอง เมตร เป็นขนาดวงตัดขนาดรวมกล่องอยู่ที่หนึ่งเมตรสามสิบ และขนาดรวมขาสกีอยู่ที่เมตรสามสิบห้า ตัวเหล็กหนานะคะ ขาสกีหนา สิบหก มิลนะคะ ตัวโครงสร้างเหล็กหนา ห้า มิล แล้วก็หัวเกียร์เอาใหญ่ๆไปเลยนะคะ หกสิบ แรงนะคะ ใส่หัวเกียร์ หกสิบ แรงเลยนะคะ ลูกค้า ราคาฟังดีๆนะคะ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น โปรโมชั่นนี้มีถึงแค่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้เท่านั้นนะคะ ทางโรงงานให้จัดโปรโมชั่นให้กับทางลูกค้าคืนกำไรให้กับลูกค้าถึงวันแค่ถึงแค่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้านี่จะเป็นการออกแบบดีไซน์ของตัวหางตัดหญ้านี้นะคะ ตัวใบตัดจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นห้อยตัวอิสระนะคะ แล้วก็ดูขาสกีหนามากๆ สำหรับเมตรยี่สิบ ซึ่งเหมาะขนาดกับรถ สามสิบ แรง สามสิบสอง แรง สามสิบสี่ แรง สามสิบหก และ สี่สิบ แรงนะคะ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึงแค่สิ้นเดือนเท่านั้น โปรโมชั่นนี้พลาดแล้วพลาดเลยนะคะ ลูกค้า และตัวนี้นะคะหนึ่งเมตรสี่สิบนะคะวงตัดหนึ่งเมตรสี่สิบ ขนาดรวมกล่องเมตรห้าสิบ และขนาดรวมขาสกีเมตรห้าสิบห้า หัวเกียร์หกสิบแรงใส่ได้ถึงขนาดรถหกสิบแรงเลยนะคะ ขาสกีหนานะคะ ขาสกีหนาสิบหกมิลนะคะ กล่องเหล็กหนาซื้อไปใช้กันแบบคุ้มๆไปเลยนะคะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้กุ้งให้แค่ สามสิบเอ็ด ธันเอ่อมกราคมนี้เท่านั้นนะคะ พลาดแล้วพลาดเลยนะคะ มาขอราคานี้ไม่ได้แล้วนะคะ ลูกค้านี่จะเป็นตัว ตัวตัวใบตัดนะคะ ลูกค้ามีรับประกันสินค้ามีรับประกัน หก เดือนใครได้ไปคุ้มมากๆนะคะ มีจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ ค่าจัดส่งไม่แพงคิดตามจริงนะคะ ลูกค้า ถ้าสนใจนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ อย่าลืมโทรมานะคะ สวัสดีค่ะ